ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เหลือแต่วงไหน หมดได้แดกแล้ววงใน ชุดความสามารถอะ สองตัวกันนะ
วันมันกินเยอะอะ
ก็ บ่เอาแล้วนะเสียเวลา มันบ่เข้าหาแล้ว แม่เป็นตัวแม่ เหลือแต่วงไหนเบื่อเงาละ ต้องหาสองตัวหลังตัว เนี่ยอยู่ตั้งหน้านกนี่มันเสียเปรียบใช่ไหม แต่อยู่ตั้งหลังมันจะมาตั้งหน้านะอันนี้เขาอยู่ตั้งหน้ามันจะไปหาตั้งหลัง เสียเปรียบนก ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ผู้ติดตาม ช่วงนี้ เดี๋ยวบดเดี๋ยวมืด เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน คุณซิ่งครับจัดการแล้วนะครับ เจ้ากาโตะครับ เจอหมายแรกไป วงในครับช่วงนี้ นกฉลาดครับ นี่ครับ ไปสนใจลูกสนใจอะไรก็ที่ว่าโทรมาติดต่อมาก็ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผลิตไม่ทันครับ ปี้ไม่ทันครับ <laughs> จะเลยตัวนี้ก็รหัส อะไรไม่รู้เนี่ยนานละจำไม่ได้ ไม่ได้นานละช่วงนี้ มาตรฐาน นี่ครับคุณสิ่งนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเอียงลงหาครับ ที่ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวผู้ช่วยเข้าใจ นี่ครับ อุปกรณ์การถ่ายทำครับ มีอยู่ทั่วไปหมดครับ หนึ่งที่
ยังฮ้องอยู่
ห้องกับมืออาชีพ สองที่ มีไปทั่วแล้วครับกล้อง เอาเฉลย เฉลยของคุณซิ่ง โอ้โห นี่ ปล่อยติดนานเลยนะครับดูครับดูการติด คุณซิ่งครับ นี่ครับ ดูการติดเลยครับซิ่งครับ นิดเดียว นี่ครับ เด็ดนะครับเฉลยตัวนี้เจ้าถิ่นในเป็นเจ้าถิ่น โฟกัสก่อน ชัดอยู่ก่อน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ นกช่วงนี้มันถ่ายขนครับนี่ครับ ถ่ายขน
โอ้
อ๋อ
มีมาอยู่ห้องจ้ะ
แล้วคุณนี่บางท่านก็ เริ่มเล่นเริ่มใช้ใหม่ก็แกะยากนะครับได้มาหนึ่งตัวนี่ทิ้งอย่างเดียวนะครับ จริงๆมันแกะไม่ยากนะครับแค่สลัดสลัดมันก็ออกนะครับ ถ้าคนที่ว่าได้ประจำอะไรมันจะรู้นะครับ รู้วิธีการแกะนะครับ เมื่อก่อนอาจารย์ทองสุขนะครับอาจารย์ทองสุขก็ยัง ม้วนไปแกะบ้านนะครับแต่ตอนนี้ สบายมากนะครับแกะเลยนะครับ แป๊บเดียวนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ม้วนไปม้วนมาก็ออกแล้ว เอาเดี๋ยวกระเจี๊ยบปีขึ้นมา กาโตะถ่ายอยู่นะครับแต่ก็ อย่าเอามาเล่นนะครับ ถ่ายอยู่สังเกตขน ที่หัวนะครับ ยังถ่ายอยู่ครับเอา กาโตะครับรหัสตัวนี้เป็น380นี่ครับเจ้ากาโตะครับหางดึงน่าจะไม่เต็มที่นะครับน่าจะยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับ นกป่ากับนกต่อนะครับ นกป่าตัวใหญ่กว่านะครับ อ้วนนะครับ ธรรมชาติสมบูรณ์ครับ ประมาณนี้ครับเฉลยของเจ้ากาโตะ นานๆได้ออกนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวครับยาก ไม่มีที่ใส่นะครับที่ใส่มันเยอะแต่ว่าไม่มีที่ลงนะครับเพราะว่ามันเป็นแดดนะครับ อันนี้มันบดๆมืดๆก็เลย เอาลงได้นะครับนี่แดดพอดีนะครับเกือบไปแล้ว นี่ครับ ยิ่งฝึกยิ่งเก่งครับนก เมื่อก่อนก็มีแต่คนถามนะครับมีแต่คนถาม ตอนนี้ ตั้งแต่ราคาลูกมาแล้วครับตอนนี้มาเป็นนกต่อแล้ว ก็มาถามซื้อราคาเดิมมันไม่ได้นะครับอธิบายไปเลยนะครับ นี่ครับ สีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอา มันคือการฝึกนกนะครับ ทุกคนที่ว่าเล่นนกก็จะน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าเล่น นกดินนะครับมันก็ต้องประมาณนี้นะครับ การฝึก นี่ครับ อยู่ที่บ้านไม่เล่นอะไรกับผมนะครับดีดนิ้วก็ไม่เล่นไม่อะไรนะครับ ไม่เอานะครับแต่ถ้าออกสนามจริง มันจะรู้หน้าที่ของมันนะครับนกต่อนะครับ จะรู้หน้าที่นะครับ นี่ครับ มีคนถามมาหลายท่านแล้วครับเจ้ากาโตะครับเป็นลูกรถบด05นะครับถ้าได้ราคาผมก็จะแบ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ราคาไม่ถึงที่ว่าเป้าที่ว่าผมคิดไว้ผมก็จะไม่แบ่งนะครับ ตามนี้นะครับเข้าใจตามนี้นะครับ นกต่อนะครับไม่ใช่นกฝึกไม่ใช่นกหัดไม่ใช่ลูกนกแล้วนะครับตอนนี้เป็นนกต่อครับเชลย นับไม่ถ้วนนะครับขี้เกียจนับ ก็ไม่ถึง50หรอกครับไม่ถึง40ไม่ถึง30ก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับนกธรรมดาธรรมดานะครับ ใครอยากรู้สายก็โทรเข้ามาถามได้ครับ บอกไปก็ไม่เข้าใจครับต้องโทรมาถามคุยกันเป็นชั่วโมงนะครับถึงจะรู้สาย นี่ครับคุณซิ่งนะครับนกทั่วไปก็เยอะแยะนะครับ แบบธรรมดาธรรมดานะครับยืนเล่นยืนคูธรรมดาเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าจะมีลีลา เสียงแบบนี้ก็ คุณก็ต้องกล้าแลกนะครับกล้าเสี่ยงนะครับ KKS ฟาร์มนะครับเก่งของเมืองแพร่นะครับส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับ คลิปต่อนกเขาใหญ่กับ KKS ฟาร์มเก่งของเมืองแพร่นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมครับ